สำหรับใครที่ใช้รถ โตโยต้ายาริสโฉมปี 2013-14 นะครับนะมาดูวิธี การถอดกรองแอร์ไปเป่านะครับนะ ตัวกรองแอร์นี่ก็ควรจะเป่าทำความสะอาดทุกๆเดือนจะได้ดีที่สุดนะครับนะป้องกัน ฝุ่นละอองที่ปลิวคลุ้งในรถนะครับนะ สำหรับเจ้าโตโยต้า ปี 2013-14 นะครับโฉมนี้นะครับนะสำหรับโตโยต้าโฉมนี้นะผมยาริสนะฮะ โฉมที่2นะฮะ ไปดูกันครับนะเขามีวิธีการถอดกรองแอร์ไปเป่า เขาถอดตรงไหนยังไงครับผมแล้วกรองแอร์อยู่ตรงไหนครับไปดูกันครับ สำหรับ ตัวกรองแอร์นะฮะของเจ้ายาริสตัวนี้นะผมนะโฉมปี 2013-14 นะครับหรือว่าโฉมที่2นะครับนะ กรองแอร์เขาจะอยู่ตรงนี้ครับนะอยู่ในกล่อง นะในกล่องนี้อยู่หลังกล่องนี้นะครับนะหลังกล่อง ข้างนะผมเก๊ะเก็บของนี่แหละครับนะ ส่วนจะมีวิธีถอดยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับนะ ไปดูเจ้าแผ่นกรองแอร์ตรงนี้ผมนะ Filter แอร์อยู่ตรงไหน ไปดูครับนะเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับสำหรับใครที่ใช้ โตโยต้ายาริสตัวนี้นะครับไปดูวิธีถอดกรองแอร์กันครับ สำหรับวิธีถอดกรองแอร์นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เบื้องต้นก็เปิดเก๊ะออกมาอย่างนี้ครับนะเก๊ะเก็บของนะครับ ค่อยๆขยับด้านข้างขึ้นทีละข้างนะครับ นะขยับด้านข้างแบบนี้นะครับนะโยกข้างแบบนี้ผมนะ ยกข้างขึ้นข้างหนึ่งนะฮะแล้วก็ยกอีกข้างหนึ่งขึ้นมานะครับ มันก็จะหลุดออกมานะครับ แบบนี้นะครับนะเห็นไหม ปลดออกมานะครับอย่างนี้นี่นะครับนะ ไม่ยากเลยนะครับนะสำหรับการปลดเจ้ากล่องตรงนี้นะครับ เมื่อปลดเรียบร้อยนะครับนะเรามาดู เจ้ากรองแอร์นะครับนะอยู่ตรงไหนนะครับ ลงมาดูเลยครับ นะ นี่นะครับนะเจ้ากรองแอร์เห็นไหมครับ จะเป็นแผ่น นะ เป็นแผ่นอยู่ตรงนี้ เจ้ากล่องดำๆนี่แหละครับกรองแอร์นะครับนะ จะมีล็อกอยู่หัวนะครับนะเรากระดกขึ้นเลย ที่หัวด้านนี้นะครับนะกระดกขึ้นมา ยกออกมาแบบนี้เองนะครับ เป็นแผ่นปิดนะเป็นแผ่นพลาสติกปิด ส่วนเจ้าแผ่นกรองจะอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับเนี่ยผมนะกรองแอร์ นี่นะครับนะแผ่นเจ้ากรองแอร์ ของเจ้าโตโยต้ายาริสนะครับ นี่นะครับหน้าตาจะประมาณนี้เลย นี่แผ่นนี้นะครับนะควรจะเอาไปเป่าทำความสะอาดอย่างน้อยๆนี่ เดือนละครั้งนะครับถามว่าทำไม นี่ครับฝุ่น เห็นไหมครับฝุ่นในรถมันเยอะนะพอเราเหยียบ จะปลิวฟุ้งอยู่นะฮะแล้วแอร์ก็จะดูดเข้าไป จากข้างใต้นะครับนะจะมีท่อแอร์ดูดอยู่ ดูดเข้าไปแล้วก็จะพ่นออกมา ผ่านแผ่นนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่มีแผ่น นะครับนะเห็นไหมครับถ้าเรามีแผ่นกล่องนี้ แอร์ก็จะเป่าตู้แล้วก็ทะลุออกไปให้เราสูดดมนั่นแหละครับ นี่ก็โชคดีครับนะที่มี เจ้าแผ่นนี้ นี่นะครับนะกรองแอร์ควรจะถอดเป่าทำความสะอาดทุกเดือนนะครับ สภาพภายในเห็นไหมครับฝุ่นเคลอะเลย นี่ครับสาเหตุที่จะต้องเป่าทำความสะอาดนะครับ นี่ฮะพื้นเห็นไหมครับมีแต่ฝุ่น นะเพราะฉะนั้น ควรจะนะครับ ถอดไปเป่าทำความสะอาด ทุกๆเดือนนะครับดูสภาพคันนี้ครับมีแต่ฝุ่น ก็เลยไม่แนะนำวิธี สำหรับใครที่ใช้โตโยต้ารุ่นนี้อยู่นะครับนะวิธีถอดเอากรองแอร์ไปเป่า นะครับ เป่าเสร็จทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยก็ วิธีใส่ก็เหมือนเดิมครับ นะเห็นไหมครับ มันจะมีช่องอยู่นะครับ เราก็วาง นะ วางขวาง นะครับวางแนวขวางแบบนี้นะครับ แบบนี้เข้าไป สอดเข้าไปครับ แบบนี้ครับ แล้วก็แผ่นมันจะมีแค่หัวล็อก นะหัวล็อกแบบนี้ สองข้าง จะมี เห็นไหมครับคำว่า up ชี้ขึ้นบนอยู่ นะครับคำว่า up ชี้ขึ้นบนอยู่แล้วก็ หันขึ้นบนครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้ครับ เอียงแล้วเสียบแล้วก็กดเข้าไป แค่นี้ครับผมเรียบร้อยนะฮะง่ายๆแล้วก็ใส่เก๊ะกลับคืน สำหรับวิธีการ ไม่ได้ยากครับ ลองมาทำดูนะครับนะเพื่อสุขภาพ ที่ดีของเราเวลาเราใช้รถจะได้มีฝุ่นนะครับนะ วิธีนี้ไปใช้ครับ